ไปกันที่สนามกีฬากลางจังหวัดศรีสะเกษนะครับหรือเกาะกลางน้ำศึก เอฟ เอ คัพรอบแรกนะครับ ChiangmaiFC วันนี้บุกมาเยือนทีมจากอเมเจอร์ลีกศรีสะเกษซิตี้ครับ รอบแรกเนี่ยมีถึง สี่สิบเจ็ด คู่นะครับที่ลงเตะในวันนี้ก็ถือเป็นการเจอกันครั้งแรกในประวัติศาสตร์ของสองสโมสรด้วย วันนี้ ChiangmaiFC มีปิยชนกดาวฤทธิ์นะครับเป็นกัปตันทีม สิบเอ็ด คนแรกของพยัคฆ์ล้านนาก็มีการปรับเปลี่ยนหลายตำแหน่งเลยทีเดียวครับ ด้านเจ้าถิ่นนักรบปราสาทหินเนี่ยก็มีประลองสาวันดีแล้วก็วุฒิชัยทาทองนะครับเป็นตัวเก๋าคอยประคองทีมไว้ เริ่มเกมมาเพียงแค่นาทีที่สามนะครับธรรมยุทธ์วางลูกนี้คิมโบยงเลยครับมงให้ ChiangmaiFC ขึ้นนำอย่างรวดเร็วครับหนึ่งประตูต่อศูนย์ ก็เป็นประตูแรกของแนวรุกชาวเกาหลีใต้ในสีเสื้อ ChiangmaiFC ฤดูกาลนี้ด้วยครับมงนิดเดียวครับคิมโบยงเปลี่ยนทางเข้าไปเลย ว้า เอาแล้วครับออกสตาร์ทดีครับพยัคฆ์ล้านนา เดินเกมหน้าบุกอย่างต่อเนื่องเลยครับจังหวะนี้มาคิมโบยงเลยครับยิงด้วยเท้าขวานะครับแต่ก็ไม่ใช่ข้างที่ถนัดนะครับ ไปเข้ามือผู้รักษาประตู มาแล้วครับสราวินแสงรายิงกดเสาแรกเลยแหละครับมา บอลก็ผ่านหน้าประตูไป เปิดเข้ามาครับสวิตไปผมรัดอ้าวสกัดไม่ดีจังหวะนี้หมุนตัวยิงโอ้โห เกียรติศักดิ์นันทวิเชียรฤทธิ์เลยครับมา โอกาสของเจ้าทีมบ้างเลยครับโยนเข้ามาแต่ก็ไปเข้ามือเกียรติพลอุดม โยนเข้ามาครับคิมโบยงจังหวะนี้จับบอลได้มาพรหมินทร์แก้วสง่าลองยิงไกลลูกนี้ก็ไปเข้ามือผู้รักษาประตูนะครับวิทยาทองคำ ได้โยนครับสราวินคิมโบยงมงลูกนี้มาไปติดแนวรับของเจ้าถิ่น เดินเกมบุกได้อย่างต่อเนื่องนะครับเชียงใหม่สุวิทย์จ่ายมาพาทริกจับยิงโอ้โห สุดสวยเลยครับลูกนี้ นาทีสามสิบห้าแล้วครับพาทริกกุสตัฟสันครับประตูแรกของเจ้าตัวในฤดูกาลนี้เช่นกัน สุวิทย์จ่ายมาครับจับด้วยขวาไม่ปล่อยบอลตกเลยครับกดด้วยซ้ายสุดๆเลยครับลูกนี้พาทริก โอ้โห สวยงามนะครับศูนย์หน้าลูกครึ่ง เจ้าถิ่นไม่ย่อท้อครับมงชงลูกนี้จะยิงนะโด่งข้ามคานไปแล้วครับไม่ได้ เป็นธวัชชัยบุญสร้อยนะครับ และในจังหวะนี้ครับเราสมาธิหลุดนะครับจะจบครึ่งแรกอยู่แล้วครับโดนตีไข่แตก ก็เป็นทางด้านของวุฒิชัยทาทองนั่นแหละครับกัปตันทีมจอมเก่าครับดูครับ มีช่องเลยครับแปรแบบไม่จับนะครับบอลก็ค่อยกลิ้งเข้าประตูไป โอ้โหเชียงใหม่โดนไล่มาแล้วครับเป็นสองประตูต่อหนึ่งนะครับแล้วก็จบครึ่งแรก ก็ยังไม่แน่เลยครับนำอยู่แค่ประตูเดียวครับเราต้องไม่ประมาท เอาแล้วครับฉกมาได้ครับตัวสำรองที่เปลี่ยนลงมาครับตะวันโคสโบแตะหลบตะวันยิงลูกนี้ชนคานครับโอ้โห ยังเบิกสกอร์แรกให้ตัวเองไม่ได้ครับตะวันธรรมยุทธต้นคำวางเข้ามามงชงลูกนี้ต้องปัดตบออกหลังไปแล้วครับโอ้โหเป็นชัดชัยนันทวิเชียรฤทธิ์เปลี่ยนตัวลงมาเช่นกันนะครับ ชัดชัยชัดชัยหาช่องยิงลูกนี้โดนปัดนะครับมา ลงมานี่ชี้จัดหน้าดูเลยครับเจ้าดินครับ พี่น้องตระกูลนันทวิเชียรฤทธิ์ โยนลูกนี้เรียบร้อยเลยครับโอ้โหนาทีเจ็ดสิบเอ็ดครับจะต้องสราวุธเกิดศรีนิดยิงกับกองหน้าเลย <laughs> เป็นกองหลังเลยครับ ฮาล์ฟวอลเล่ด้วยซ้ายดูครับ โอ้โห สามหนึ่งเลยครับลูกนี้ทำให้เราคลายความกดดันแล้วดูท่าดีใจ <laughs> มาเป็นงูเลื้อยเลย เจ้าถิ่นลองยิงไกลลูกนี้ก็โด่งข้ามคานไปแล้วครับไม่ได้ เอาแล้วครับตะวันโคตรสโบตะวันยิงลูกนี้โอ้พยายามจะปั่นหนีมือเลยครับแม่เจ้าโจ โอ้โห จะยิงลูกนี้ก็เบาเกินไปแล้วครับไปเข้ามือเกียรติพลอุดมนะครับ ตอนนี้เราคุมสถานการณ์ได้แล้วนะครับ จังหวะนี้หลุดขึ้นมาเปิดไปยังไม่ผ่านชัยพฤกษ์จิราจิน วันนี้เอฟเอคัพเนี่ยมีเตะถึงสี่สิบเจ็ดคู่เลยนะครับเราก็คือหนึ่งในนั้นด้วย ยิงลูกนี้มาเรายังขวางกันไว้ดีอยู่ วุฒิชัยตาทองจะปั่นแต่ว่าติดกัปตันทีมเลยครับปิยชนกดาริศ ผ่านหน้าประตูไปครับลูกนี้โอ้โห เอาละครับจังหวะนี้ทดเจ็บแตะหลบมาได้แล้วครับเราไหลมาครับตะวัน เรียบร้อยเลยครับปิดกล่องครับสี่ประตูต่อหนึ่งครับก็เป็นทางด้านของธรรมยุทธต้นคำนะครับ โอ้โห ไม่มีปัญหาแล้วครับแบบนี้สกอร์ขาดแล้วมาได้ ทดเจ็บไปหนึ่งนาทีนะครับ โอ้โห เก้าสิบบวกหนึ่งเลยครับธรรมยุทธต้นคำปิดกล่องลูกนี้ แล้วเนี่ยครับตอนใกล้จะจบนี่เจ้าบ้านเหลือสิบคนนะครับผู้รักษาประตูออกมาจังหวะนี้ก็โดนใบแดงแล้วครับก็เป็นวิทยาทองคำนะครับโดนใบแดงไป หมดเวลาการแข่งขันครับ CMFC ก็ผ่านเข้าสู่รอบหกสิบสี่ทีมสุดท้ายต่อไปครับวันนี้บุกมาเอาชนะศรีสะเกษซิตี้ได้นะครับสี่ประตูต่อหนึ่งครับได้จากผู้เล่นสี่คนแล้วเป็นประตูแรกของทุกคนเลยเลยครับทั้งสี่คนที่ยิงได้ในฤดูกาลนี้สำหรับนัดต่อไปนะครับ CMFC จะลงเตะในศึกไทยลีกสองนะครับวันเสาร์ที่แปดตุลาคมนี้นะครับต้องบุกไปเยือนเกษตรศาสตร์ เอฟ ซี แข่งขันในเวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีครับ